ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างตั๋งครับวันนี้มาอัปเดตบ้าน บ้านอ้ายครับ มาอัปเดตบ้านอ้าย เป็นกอแล้วนะครับ งานกอครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนงานกอกำลังจับเสียม กะสิสาบไว้นี่แหละเบื้องส่ง ช่างเพิ่นก็ตีฝ้ารอบนอกถาไปนำ เดี๋ยวไปเบิ่งครับทางในว่า เป็นมีเฮ็ดจักห้อง เป็นเฮ็ดจักห้องห้องใหญ่ขนาดใด ครับ โล่งดีครับ เฮ็ดห้องนอนห้องใหญ่ห้องหนึ่งบ่พี่เนียง ห้องใหญ่ห้องหนึ่ง <laughs> เพิ่นเฮ็ดเองครับเฮือนสร้าง ก็เรียบร้อยแล้วเหลือสาบครับเดี๋ยวจับเสียมแล้วก็อันนี้ห้องน้ำใหญ่ห้องหนึ่ง เบิ่งในห้องก่อนห้องใหญ่ปะ โอ้ห้องใหญ่ตัวนี้ บักอย่างใหญ่เลย เฉพาะค่าสาบนี่เบิดอยู่บ่สี่หมื่น ค่าโอ้ยค่าค่าก้อนนี่ทั้งทั้งอิฐทั้งปูน ประมาณสี่หมื่นครับ ทั้งค่าอิฐค่าปูน รวมค่าสร้างนำ ค่าสร้างมูลใหญ่ว่าซั่น สร้างก็เลยสร้างก็เลี้ยงมือเต็มที่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านข้าง ด้านข้างสร้างกะตีฝ้ารอบนอกรอบไปนำครับ รอจับเสียมเดียวลอย ก็จะมาซอยกันสาบครับบัน เดี๋ยวครับนี่สร้างไงครับสร้างนัด เรื่องฝ้าไว้ใจเพิ่นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะติดต่อได้ครับฝ้ารับ เรื่องฝ้า
สั่งนัดนัดพบ
อืม เฟซบุ๊กเพิ่นไอ้สร้างนัดนัดพบ
งานเดียว
ติดต่อเลยครับสร้างฝ้าโดยเฉพาะ
เชิด
ด้านหลังครับ ตีมาหน่อยนึงเนี่ยหลบแดดก็เลยว่ามาด้านข้างมาสั่น เดี๋ยวไปเบิ่งด้านทั้งพุ่นครับ ครับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้หน้าบ้านจะเป็นกระจกใหญ่ อ้ายเพื่อนก็มีฟาร์มงัวครับ เดือนนี้ปลูกหญ้าสองร้อยเอเคอร์ เพิ่นเพิ่นมีฟาร์มงัวปลูกหญ้า เพิ่นก็เลยว่ามาเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่ง ตัวนี้ก็เป็นกระจกบานไงครับ ประตูเลื่อนสองบาน ครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ เดี๋ยวต่อไปงบประมาณการสาบมันสิเบิดหลายปานใด ครับก่อนสิจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้ช่องสร้างตั๋งน้ำครับ ขอบคุณครับ